กฎหมายอาญามาตรา 112 ความผิดฐานทุจริตคอร์รัปชันและความผิดร้ายแรงค่ะ วันนี้นะคะพวกเราพี่น้องค่ะ เราเนี่ยมาเดินเพื่อที่จะแจกแผ่นพับแล้วก็สติ๊กเกอร์ค่ะ เพียงขอให้พี่น้องนะคะ ประชาชนคนดีนะคะ ผู้รักความเป็นธรรมทั้งหลายค่ะ ร่วมแสดงเจตนารมณ์ร่วมรณรงค์สนับสนุนข้อเสนอข้างต้นค่ะ ด้วยการแสดงสัญลักษณ์ร่วมติดสติ๊กเกอร์ค่ะ นิรโทษกรรมต้องไม่ความผิดมาตรา 112 ค่ะทุจริตอาญาร้ายแรงค่ะ เพียงแค่พี่น้องเนี่ยรับเอกสารเราไปนะคะ ลองพิจารณาอ่านดูค่ะ และทุกท่านก็จะเข้าใจนะคะ ว่าทำไมพวกเราถึงต้องมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ขอให้คุณอาทุกท่านนะคะ นำสติกเกอร์นะคะ ไปติดในที่ที่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า เราจะได้แสดงเจตจำนงของเราค่ะ ว่าเรามาเพื่อคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักของระบบการปกครองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะ พระมหากษัตริย์นะคะประเทศเราเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยเปรียบเสมือนพ่อของเราค่ะ พ่อของเรามีบ้านให้เรา มีความปลอดภัยให้เราค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราเนี่ยถ้าเราไม่ปกป้องท่านค่ะ แล้วใครจะมาปกป้องท่านล่ะคะ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวก็จะต้องมีพ่อค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะนำสติกเกอร์ที่เราให้ไปนะคะนำไปติดเอาไว้ค่ะ เพื่อแสดงออกซึ่งความรักค่ะ เราเนี่ยมีความรักพ่อมากแค่ไหนค่ะ เราก็จะติดสติกเกอร์จำนวนมากเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแสดงความรักความกตัญญูต่อพ่อของเราเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยค่ะ เพียงแค่ท่านนำสติกเกอร์นี้นะคะ ไปติดเอาไว้ค่ะ ทุกคนก็จะได้ทราบเลยว่าประเทศเราเนี่ยรักพ่อแล้วก็มีพ่อเพียงองค์เดียวค่ะ ที่เขารักและปรารถนาดีกับเราอย่างมากเลย บ้านเราเนี่ยเป็นสังคมที่อบอุ่นค่ะ มีเมตตา มีคนดี เพราะว่าเรามีคนดีเป็นต้นแบบของพ่อของเราไงคะ พ่อหลวงของเรานะคะ ทุกท่านลืมไปแล้วเหรอคะ ท่านทำพระราชกรณียกิจต่างๆตั้งมากมาย 4,000 กว่าโครงการนะคะ และปัจจุบันพ่อองค์ใหม่ที่มาสืบทอดต่อ ท่านก็สานต่อ ด้วยความเอาใจใส่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยอะค่ะ ที่เราจะไม่เก็บรักษาม.112 เอาไว้นะคะ ก็ขอฝากให้ทุกท่านนะคะนำไปพิจารณาเนาะเอาหัวใจของท่านนะคะมาพิจารณาค่ะ เอาความจริงค่ะ ว่าความจริงเนี่ยมันคืออะไรค่ะ แล้วก็ตัดสินด้วยการแสดงออกค่ะ เราเนี่ยไม่ต้องกลัว
แล้วพี่มาเจอพวกผมได้ยังไง
ทำอะไรผิดเลย
รถปลอดภัยเรา
เรากำลังแสดงความรักที่มีต่อพ่อของ ค่ะให้ประชาชนที่เราไปติดเอาไว้ค่ะ
วันหลังพี่ต้องจำทีมอย่างนั้นเขาก็หาพี่แย่เลยสิ
ม .112 เท่านั้นค่ะที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราได้ค่ะและก็มีเพียงแค่เราเท่านั้นค่ะที่จะสามารถปกป้องท่านได้ค่ะถ้าประชาชนอย่างเราเราเนี่ยไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วใครที่ไหนเขาจะมาทำแทนเราล่ะคะเพราะฉะนั้น ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ วันนี้เนี่ยพวกเราถึงแม้เราจะเป็นกลุ่มคนเพียงกลุ่มหนึ่งค่ะแต่พวกเรามีเจตนามีความปรารถนาดีอย่างยิ่งค่ะที่เราอยากจะสานพลังร่วมกับคนในประเทศเรานะคะชนชาติไทยค่ะจะคงอยู่ตลอดไป นะคะเราเนี่ย เราก็ต้องดูแลพ่อนะคะเพราะพ่อดูแลเรามามากแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาที่เราจะกตัญญูค่ะ โอกาสที่เราจะได้กตัญญูก็จะมีรอบนี้ละค่ะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะเราต้องเซฟเอาไว้นะคะม.112 นะคะอย่าปล่อยให้คนที่เขาไม่เข้าใจหรือมองเห็นไม่เห็นคุณค่าความสำคัญของพ่อของเรานะคะมาทำร้ายทำลายท่านนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยอยู่สูงท่านเป็นบุคคลที่มีความ มีเมตตาอย่างสูงค่ะท่านช่วยเหลือ อย่างไม่คิดที่จะเอาอะไรจากเราเลยค่ะมีแต่ให้และให้เท่านั้นนะคะก็ขอได้โปรดทุกท่านนะคะรับไปพิจารณาค่ะรับไปด้วยหัวใจค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะแล้วก็ขอความส่งความปรารถนาดีให้กับทุกท่านค่ะให้ท่านมีแต่ความสุขค่ะแล้วก็อยู่ในบ้านหลังนี้อย่างอบอุ่นตลอดไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะวันนี้ที่เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะ เสียงเล็กๆของเรานะคะอย่าคิดว่าไม่มีพลังนะคะ พี่น้องคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะโปรดฟังทางนี้ค่ะ มาฟังทางนี้นะคะว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน สิ่งที่เรานำมาให้พี่น้องนะคะก็คือสติ๊กเกอร์ใบเล็กๆค่ะใบเล็กๆที่เขียนว่า นิรโทษกรรมต้องไม่รวม 112 นะคะ
ระหว่างทางเขาแจกได้เลยนะ
เพราะว่าถ้ารวมม.112แล้วใบอนุญาตนะคะต้องเสียหาย9 บาทคนที่ทำผิดนะคะ ไม่ละเมิดต่อเจ้าหน้าที่นะคะก็ทำผิดนะคะ แล้วก็ทำผิดเสร็จแล้วก็จะไม่จับไม่ลงอาญาผิดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าพี่น้องไม่ใช่ ข้อมูลที่
สาวๆได้เลย มีสาวๆ
สาวๆสิพี่
สื่อ
อาจารย์สวัสดีค่ะ เลี้ยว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 
ไม่ได้งานเลย ร้องไห้ที่งกโป่งกลับบ้านลาดนะเดินทุกวันทุกวัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เราออก10:30ทันห้าง11 โมง
พี่เขาเอารถมารอใช่ปะ
ใช่ รถอยู่หน้าแม็ก ออกทางนี้
ซอยนี้เหรอ
ผมคือมันเกี่ยวกับการชุมนุมใช่ไหมเสร็จแล้วมันเป็นของฝ่ายไหนล่ะ มันมีหลายกลุ่มใช่ไหม อันเดียวเหรอ การเดียว
อันนี้พี่ชอบทานทำนี้ ทางขวา
มีหลายอันเหรอ
อันนี้14
โอ้
5 ชุดนะ
ครับ
กลับเหรอ
แม่งสีเป็นลังอ่ะ
ดูในความ ไร้ประสิทธิภาพของหัวหน้าทีม ว่า
ในบ้านหลังนี้นะคะบ้านที่เรียกว่าประเทศไทยอะค่ะเรามีพ่อหลวงหนึ่งองค์ค่ะที่ท่านเนี่ยเป็นพ่อใหญ่คุ้มครองเราทุกคนให้มีแต่ พื้นที่เข้าถึงทุกที่ที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงขอมาเชิญชวนพี่น้องค่ะประชาชนคนดีผู้รักความเป็นธรรมทั้งหลายค่ะร่วมแสดงเจตนาร่วมรณรงค์สนับสนุนค่ะด้วยการแสดงสัญลักษณ์ร่วมสติติดสติ๊กเกอร์นิรโทษกรรมต้องไม่รวมผิดมาตรา 112 ทุจริตอาญาร้ายแรงค่ะ เพราะว่าสาเหตุที่เราจะต้องมาปกป้องคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ เพราะเนื่องจากว่าประเทศไทยนะคะเป็นประเทศที่มี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุขค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักของการ
บุคคลที่ทำความผิดมาตรา 112 ที่หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายนะคะ สถาบันพระมหากษัตริย์คือบุคคลเหล่านี้เนี่ยไม่สมควรจะให้นิรโทษกรรม ควรจะไปขออภัยโทษนะคะ แล้วก็มาตรา 112 เป็นความมั่นคงของประเทศไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะคะ เหมือนที่นักการเมืองหลาย ๆ คนพยายามนะคะ ที่จะบอกว่า เป็นการที่ เป็นคดีทางการเมืองไม่ใช่นะคะมาตรา 112 เป็นคดี
นะครับ สปปสนะครับศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับ
เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศนะคะ
นี่ก็เป็นพวกเรา นะสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับที่
ค่ะตอนนี้นะคะพี่น้องประชาชนก็
นะปรึกษาลง ความเห็นกันว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้องนะครับจะนิรโทษกรรม
กำลังเดิน รณรงค์นะคะ ตรงส่วนนี้ก็
ที่เหมารวม ม
เป็นกองสลากเก่านะคะ
.112 และคดีทุจริตนะครับจะยกโทษให้ผู้
ก็จะมีการสื่อสารแบบนี้นะคะ
โชกชนบ่อนทำลายสถาบันมหากษัตริย์และยกโทษให้ผู้ที่ทุจริตไปมากมายบนแผ่นดินไทยนี้
ออกไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ พี่น้องก็จะได้รับสติกเกอร์นะคะพร้อมด้วยเอกสารโบชัวสำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจก็เอาเอกสารไปอ่านก่อนได้นะคะ
นะครับ
การนิรโทษกรรมนะคะไม่ควรจะเหมารวมกับคดี อาญาร้ายแรงนะคะเพราะว่า คนที่ทำคดีอาญาร้ายแรงเนี่ยส่งผลกระทบต่อ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นอันตรายต่อสังคมนะคะก็ให้เขาไปรับโทษตามปกตินะคะอย่างเช่นกรณีแบบพวกที่ฆ่าคนตายอะไรแบบนี้ค่ะก็ไม่ควรจะได้รับการนิรโทษกรรมนะคะ และนะคะ กรณีที่ไม่ควรจะได้รับการนิรโทษกรรมก็คือผู้ที่กระทำผิด มาตรา 112 ที่หมิ่นประมาท
อนุสาวรีย์วีรชนนะครับ
อาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
สร้างหน้าอนุสาวรีย์ วีรชนผู้สูญเสียชีวิตนะครับในการ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ต่อต้านสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับวันนี้
แล้วก็การทุจริตคอร์รัปชันนะคะ
เราพวกเราชาวกองทัพธรรม คปตสปปสนะครับ
มาตรา 112 ไม่ได้
นะ
ส่งผลกับผู้ใดนะคะหากไม่ไป
มาณจุดนี้ มาเป็นอนุสาวรีย์ผู้ที่
อาฆาตมาตร้ายหมิ่นประมาท
ร่วมกัน
แล้วก็ล่วงละเมิดจับจ้วงนะคะสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะไม่โดน
ต่อสู้เพื่อประเทศไทยนะครับ เรามารณรงค์ นะครับเรามารณรงค์เพื่อที่จะ
คดีนะคะแต่ว่าที่เราเห็นนะคะ
รักษาสิ่งที่ถูกต้องเอาไว้นะครับ
ผู้ที่กระทำความผิดนั้น ได้กระทำต่อเนื่องซ้ำๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากได้รับการนิรโทษกรรมบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็จะไม่สำนึกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะรับโทษตามปกติไม่ควรจะได้รับการ เขาเรียกว่าลบความผิดนะคะ นิรโทษกรรมนี่คือการลบความผิดเลยนะคะพี่น้องจะแตกต่างกับ